สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการนะคะ วันนี้นะคะเรามาติววิชาภาษาอังกฤษกันเนาะ วันนี้นะคะก็จะโจทย์ยาวนิดนึงเนาะโจทย์ยาวนิดนึงแต่เราก็ต้องเปิดใจนะคะ <laughs> อย่ากลัวว่ามันโจทย์ยาวเกินไปแล้วเราจะทำไม่ได้นะคะ ลองทำกันดูเนาะวันนี้เริ่มต้นที่ข้อที่ 111 นะคะตองหนึ่งเลยนะคะ เขาบอกว่า read passage and answer item ตอบคำถามเนาะอ่านแล้วก็ตอบคำถามนั่นเอง Tom always get up at 6 o'clock. Then he eat breakfast and usually eat bread and sausage before feeds the cat. He always eats lunch at 12. After lunch time, he always goes to the library until 1 o'clock. โจทย์นะคะ โจทย์ถามว่า What does Tom usually eat for breakfast? เขาถามว่า ทอมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขารับประทานอาหารเช้าคืออะไร อาหารเช้าที่เขารับประทานคืออะไร A. Curry and rice B. Chicken and bread C. Bread and sausage D. Sausage and egg เราก็ไปดูเนาะเมื่อกี้เราอ่านว่าอะไร เขาบอกว่าทอมเนี่ยตื่นตอน6โมง then he eats breakfast เขารับประทานอาหารเช้า บ่อยครั้งเขาจะทานอะไรคะ bread and sausage ก็คือ ขนมปังแล้วก็ไส้กรอกก่อนที่เขาจะให้อาหารแมว บ่อยครั้งเขาจะ กินมื้อเที่ยงตอน 11 12 นาฬิกานะคะ After lunch time หลังจากที่เขารับประทานอาหารกลางวันเสร็จ เขาก็ always go to library ไปห้องสมุดจนถึงเวลา 1 o'clock บ่ายโมงนั่นเองนะคะ แสดงว่า usually eat ก็คือเขากินบ่อยๆในตอน breakfast ก็คือ then he eat breakfast usually he usually eat bread and sausage นั่นเอง ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ C นะคะคำตอบอยู่ในเนื้อเรื่องนั่นแหละค่ะ ไม่ยากนะคะ โอเค ต่อไป ข้อ 12 What does he do after lunch time? เขาทำอะไรหลังจากที่เขารับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะ He usually go to the park. He usually go to the gym. He usually go to the canteen. He usually goes to the library. เราก็ดูโจทย์ ดูเนื้อเรื่องที่เขาให้มาก็คือ after lunch time he always go to library นั่นเองเนาะ library ก็คือ ห้องสมุด ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ D นะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย ข้อสอบวันนี้นะคะเป็น part reading เนาะเป็น part reading ตัวนี้เขาวัดเราเรื่องความรู้ความสามารถในการอ่านและจับใจความเนาะจับใจความเล็กๆน้อยๆ ไม่ได้เจาะลึกอะไร ไม่ได้วิเคราะห์อะไรนะคะ เห็นปุ๊บตอบปั๊บได้เลยนะคะโอเค วันนี้เนาะก็หวังว่าทุกคนจะตอบถูกกันนะคะ ไม่ยากเนาะถ้าเราฝึกทำข้อสอบบ่อยๆนะคะ เราจะชินกับข้อสอบนะ เราจะชินกับข้อสอบ เราจะมีแนวคิดวิเคราะห์ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะคะ ไอเดียต่างๆ ใส่เข้าไปนะคะวันนี้นะคะ โอเค ใครถูกกันบ้างเอ่ย ถูกทั้งสองข้อไหมเอ่ยวันนี้ครูส้มก็ขอบคุณทุกคนเนาะที่เข้ามาติวกันนะคะ ที่เข้ามาติวกันไม่ว่าจะหน้าเพจหรือดูย้อนหลังอะไรก็ตามเนาะก็หวังว่าการทำข้อสอบบ่อยๆของเราเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องส่งผลในอนาคตหรือการสอบของเราแน่นอนนะคะ อ่านมากรู้มากเนาะอ่านมากรู้มากนะคะ วันนี้ครูส้มขอบคุณเนาะทุกคนนะคะที่เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ วันนี้ครูส้มลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ